จริงๆได้ปั๊มจริงๆแล้วอากงก็ตื่นขึ้นมาฟื้นไม่ได้อยากเป็นอะไรเลยอีก3
อืม
ปีเกษียณ ได้ดูแลคนในครอบครัว เนี่ยได้กลับมาดูแลคนในครอบครัวแม่นึกถึงคำอาม่าเลย พยาบาลอยู่ ทำมานานแล้วตั้งแต่ จบจากนักเรียนพยาบาลปี33ตอนนี้ปี68 35 ปี ตอนนี้อายุ57อีก3 ปีเกษียณ เริ่มแรกอยากเป็นไหมไม่ได้อยากเป็นบอกว่า เรียนพยาบาลนะ คนในตลาดเนี่ยให้เกียรติเป็นวิชาชีพที่มีเกียรติ
อืม
ว่าเป็นพยาบาลแล้วจะได้มาดูแลพ่อแม่ได้อย่างนี้
อืม
พึ่งได้ พอเราไปสอบเข้าจริงๆแล้วเนี่ย น้ำหนักไม่ได้เขาต้องมีเกณฑ์น้ำหนักไม่ถึงตัวผอมมากอายุขาดไป11
อืม
วัน อากงอยากให้ทำงานธนาคารการเงินการธนาคาร
อืม
เรียนได้เทอมเดียว อาม่าก็บอกว่าอายุถึงแล้ว มาสมัครพยาบาล ปรากฏว่าติด พอเรียนแล้วมีความรู้สึกว่า มันยากมากเนื้อหาวิชาเนี่ยมันยากมาก
อืม
ยากมากยากอีกอย่างก็คือตอนปี2ต้องขึ้นวอร์ด
อืม
ขึ้นวอร์ดหมายถึงว่าต้องไปฝึกงานที่โรงพยาบาลงีบอยู่ที่โต๊ะเคาน์เตอร์พยาบาลแล้วมีกระจกใช่ไหม ญาติก็มาเคาะเคาะเคาะหมอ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 คนไข้ไม่หายใจเราก็วิ่งไปเปิดไฟทั้งฟลอร์ เปิดไฟแล้วเราก็ไปปั๊มปั๊มปั๊มเป็นเรื่องที่ประทับใจครั้งแรกในชีวิตเลยช่วยเขารอดได้
อืม
แต่หลังจากที่เราส่งเวรตอนเวรเช้าเสร็จปุ๊บเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านลงเวรดึก8 โมงเช้าเราก็ลงเวรตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าญาติของคนไข้ที่เราช่วยเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังอันนั้นไม่รู้ ปรากฏว่าพอเราขี่กลับบ้านเจออุบัติเหตุ มีรถกระบะคันหนึ่งมาชนเราตอนนั้นเป็นทางแยกพอดี ชนแล้วปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์แม่ก็ล้ม
อืม
พอล้มแล้ว แม่ใส่หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกก็กระเด็นแล้วก็หัวก็เลยฟาดกับขอบฟุตบาทก็สลบอยู่ตรงนั้นปรากฏว่าคนที่ตามเรามาเนี่ยแหละก็คือญาติของคนที่เราช่วยเขาอ่ะ
อืม
ก็บอกคนแถวนั้นบอกว่าเนี่ยพยาบาลคนนี้ช่วยเหลือญาติเขาจึ๊ดเรียกรถโรงพยาบาลพาแม่กลับไปที่โรงพยาบาลเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แบบ มันทันตาเห็นเลยว่าเนี่ยเพิ่งข้ามไปไม่กี่ชั่วโมงนี่เองเราช่วยเหลือญาติเขาให้รอดแล้วญาติเขาก็กลับมาช่วยเราอ่ะ
อืม
ที่ยังเป็นนักเรียนพยาบาลอยู่ช่วงปิดเทอม อากงเนี่ยแหละไม่สบายเป็นฝีในตับเขาชื่อเรียกว่า liver abscess ก็ไปเฝ้า แม่ก็เลยไปดูก่อนอ๋อเป็น liver abscess อ๋อโรคนี้ต้องให้ยาตรงตำราเป๊ะเลยมาพอก็ยังเรียนอยู่มั้งปี 4หรืออะไรเนี่ยอาโกคือพี่สาวอากง ก็ล้มอีก แม่ก็ตรงตามตำราเป๊ะเลยคนสูงอายุกระดูกพรุนเวลาล้มแล้วอันดับแรกที่จะหักก็มีข้อมือ กระดูกสันหลังกระดูกสะโพกตรงตำราเป๊ะเลยอาโกก็มีข้อมือหัก ข้อสะโพกหักแล้วก็ได้ดูแลอากงอีกรอบหนึ่งก็คืออากงเข้าห้องน้ำที่บ้านย่า เสร็จแล้ว อากงเบ่ง แล้วเสร็จแล้วรู้สึกว่าจะหมดแรงอากงก็เดินออกไปจากห้องน้ำได้ก็หมดแรงหน้าห้องน้ำแม่ก็จับชีพจรเฮ้ยชีพจรไม่มีเอามาแม่ก็ลากมาที่เตียงแม่ก็มาปั๊ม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  อากงตื่น เนี่ยมีความรู้สึกว่า จุดนั้นเป็นจุดที่ทำให้รู้สึกว่าวิชาชีพวิชาพยาบาลเนี่ยมันได้ ตามที่อาม่าเคยพูดไว้ว่าเป็นวิชาชีพที่มีเกียรติแล้วได้ดูแลคนในครอบครัว เนี่ยได้กลับมาดูแลคนในครอบครัวแม่นึกถึงคำอาม่าเลย ได้กลับมาใช้จริงๆวิชาชีพนี้ได้ใช้จริงๆได้ใช้กับอากงจริงๆได้ปั๊มจริงๆใครบ้างช่วยเหลืออากง ช่วยเหลือย่า ย่าเข้าห้องน้ำเหมือนกันเป๊ะเลยเข้าห้องน้ำแล้วก็แมปไปหน้าห้องน้ำเหมือนกันลากขึ้นเตียงปั๊มเหมือนกันปั๊มปั๊มจับชีพจรไม่มีปั๊มปั๊มปั๊มจนย่าตื่นได้ดูแลคนที่สอง แล้วดูแลคนที่สามก็คือกาฟิล กาฟิลตอนนั้น9 เดือน กาฟิลเป็นไข้ไอหอบเหนื่อยตรงเป๊ะตรงตามลากับพ่อเนี่ย ทุก4 ชั่วโมงตั้งนาฬิกาปลุก ต้องตื่นขึ้นมาพ่นยาก่อน ต้องห่อตัวเพราะกาฟิลเขาจะดิ้น พ่นยาเสร็จแล้วก็ดูดเสมหะก็ช่วยกันพ่อก็จะมองไม่มองพ่อกลัวแม่ก็จะดูดเสมหะก็คือ ความท้อในการทำงานเนี่ยบางที ความที่เรามีความตั้งใจในการทำงานมาก การทำงานแม่จะเป็นคนที่พอทำอะไรแล้วเนี่ยต้องทำให้เต็มที่ทำด้วยความตั้งใจสุดๆตี 2ตี 3ต้องมาเดินเดินเดินอย่างเงี้ยอย่างนั้นนะพอเราไปนอนพักเราหาย อีก3 ปีเกษียณ